บักขี้กระตือกแปเอ้ย มึงขึ้นไปหยังอีกบาดนี้ พุ้นอยู่หลังพัดลม จักหน่อยพัดลมก็ปั่นขามัน มึงบ่อยู่ซื่อๆ เนาะ จักหน่อยก็บินลงแถว ถ้าเบิ่งเด้อ <laughs> ลงมาถ่าแม่ มึงขึ้นไปหยังหั่นน่ะ กิเลน หันหน้าหนีแป๊บเดียวขึ้นไปอยู่เทิงพัดลมแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพัดลมก็ปั่นมึงจักหน่อยถ้าเบิ่ง ไปเวลา ไปเตือนสมองมันแหน่ มันดื้อบ่แม่นแนว ลงมา ลงมา อย่าไปเฮ็ดไปทั่วปานนั้น ลงมา มา มา โอ้ย นกตัวนี้คันเอาออกกรงมาแล้วเป็นจั่งใดบุ แล้วเป็นมึนๆ มา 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 กิเลน กิเลน มาพี้แม เลน กิเลน พี้ มาพี้ มาลงมา มา กิเลน เร็ว ได้ยินบ่พ่อเอิ้น มันสิหัวซาเฮา เฮาตะไคร่มันนี่แหล้ว นี่แม่ ตกตาย มา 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 มันไปเฮ็ดอีหยังอยู่นำผ้านำแผ่นเนาะเด้อ โอ้ย หนี หนีเสยพุ้นน่ะ จ้างว่ามาเอาง่ายๆ เด้ มักหลายเนาะพัดลมเนาะ โอ้ย บักขี้มึนหลวงเอ้ย มึงเฮ็ดอีหยังกัน ฮะ มันคือมักแฮงแท้ มึงว่ามันดื้อบ่ล่ะ